ไข่เจียวกับตำซั่วครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป โปะโอ้โหครับ สุดยอด เวอร์วังอลังการงานสร้างมาก เราจะกินกับอะไรดีครับไข่เจียว น่าจะสุกละประมาณนี้พอละ เราจะกินกับนี่เลยครับ ไข่เจียวกับตำซั่วครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป โปะโอ้โหครับ ได้เวลาทดสอบแล้วครับว่า ไข่อบต.กับ ตำซั่วมหาแสนนี่มันเข้ากันดีไหม ทดสอบครับทดสอบ สุดยอดจริงๆ เยี่ยมยอดมาก